เซอร์ไพรส์น้องณชา จากที่เล่นตุ๊กตากระดาษมานาน มาดูกันว่าน้องณชาจะรู้สึกอย่างไรเมื่อเจอตุ๊กตาตัวจริงๆแล้ว
น้องณชา น้องณชา อะไร
มาได้ไง
ไอ้อะไร
ไม่ใช่จะมองไม่เห็นนะ
เห็นไหม
มันไม่เห็น
ไอ้ อะไร เอ๊ะ
มันไม่เลือเลย
อะ
มันมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหมอ่ะ
เพิ่งเล่นหนูเลย
ไอ้เนี่ยเพิ่งเล่นอะไรครับเพิ่งเล่นอะไร
เพิ่งเล่นนี้เลย
อันนี้อยู่ใช่ไหมกระดาษไม่ต้องเล่นแล้วนี่พ่อซื้อเป็นกล่องเป็นตัวมาให้เลย
ไม่ใช่งง
งงเลยไหมงงเลยไหมมาได้ไงใช่ไหมเออ
ใช่สรุปไม่ได้เล่นอะไรเลย
ดีใจไหม ไม่ดีใจจริงอะ
ไม่ใช่ลืม
ไอ
แล้วมัน้นานแล้ว
มาแล้วใช่ไหม
ลืม
ดีใจไหมดีใจไหมไม่เอาเหรองั้นพ่อไปเก็บนะ เอาทิ้งเลยนะเอาไปทิ้งนะ
ไม่ใช่ลืม
ไอ้เขิน
ก็มันมาแล้วอาสาลืม
ดีใจไหมอ่ะแต่พ่อตัดให้เล่นนะไหม โอเค